เดินโด่ง หมู่ดา
ขอบพระคุณเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ
วสกา สว ยเด่น ลมเอ้ยลมเย็น แผ่วมาไม้ป่าสวาย นกเขาเคียงคู่ ขันคู่เห็นอยู่รำไร สวรรค์โสพันมั่งหมายไม่ไกล ไปจากความจำ คืนหนึ่ง ม่วงบานตระการย้อยกิ่ง คิดถึงจริงๆแอบอิงดุนตักคน งาม คำรักรักพี่ ไม่มีไกลจากความจำชนะ ยายเธอไม่จำลืมคำที่บอกรักกัน รักเอ่ยเคยไกล จากไป ไกล สุดสายตา มันทรมาน ดวงใจ จนเหลือ รำพัน อยู่ ไหน ยายเธอ ลืมฉัน ลืมคืนที่เรา พบกัน ลืมวันที่ฉันสุขใจ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอย กัน คอยหา เพียงเธอ อยากเจอ ล้นเอ่อดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่าง แม้เก็บเด่นใคร ขอบคุณแม่น้องไอนะคะ ฉันรักเธอ กว่าใคร
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ต้องตายทำไม มีเธอ ขอบคุณแม่นานะคะ
ไม่สามารถจะบรรยายเป็นภาษาให้กับใครได้รับรู้ได้ ชีวิตของดวงจันทร์
อุตสาห์สางมีสางสอง ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับกำลังใจนะครับ
อยู่ในโลกปวดร้าว ขอบคุณป้านะคะ ต้องเศร้า สอย หงอยเหงา นึกถึง เรื่องราวทั้งหลาย มีผัวสอง ต้องเสื่อมเสีย ต้องมาเป็นเมีย สองเมือง ที่คุณ รู้เขาคงจะเคือง เพราะมัน เป็นเรื่องเลวร้าย นรกกี่เตาที่เราจะตก ไม่ช้าง ก็อก แตกตาย
หาได้รอดพ้นสายตาของมาแลสายและดวงแก้วผู้เป็นลูก น้ำตาของแม่
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
สวัสดีพระคุณเพคะเสด็จแม่ดวงแก้ว เสด็จแม่เพคะ ทุกครั้งที่หม่อมฉัน กับเจ้าพี่มาแลสายขึ้นเฝ้าเสด็จแม่ พระพักตร์ของเสด็จแม่จะมีเศร้าหมอง บัดเวลานี้หม่อมฉันเติบโตแล้ว หม่อมฉันอยากจะรู้สาเหตุภายในใจของเสด็จแม่ ว่าเป็นเช่นไรเพคะ
เสด็จแม่
ดวงแก้ว
สิ่งเดียวที่น้องหญิงนั้นได้คิด ก็เหมือนกับก้าหม่อมฉันมาแรสาย เมื่อยามที่ก้าหม่อมฉันเกิดมา ไม่เคยเลยที่จะเห็นพระพักตร์ของเสด็จแม่ ได้รับกับรอยยิ้ม แต่ใบหน้าของเสด็จแม่นั้น เต็มไปด้วยคราบน้ำตา เหมือนเสด็จแม่มีสิ่งอื่นสิ่งใด ที่ปิดบังเก้าหม่อมฉันอยู่อย่างนั้นหรือ
ถูกลูก ดวงแก้ว และทราย ขอบใจากนะลูกนะ ที่ลูกทั้งสองเป็นห่วงความรู้สึกของแม่คนนี้ เอาเถอะลูก ในเมื่อลูกทั้งสอง โตมากพอ สมควรที่ได้รับรู้เรื่องราวในอดีต แหล่ทราย ดวงแก้ว ฟังแม่นะลูก ที่จริงแล้ว องค์สังฆทัตเขาไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
เสด็จพ่อ ถวายบังคมเพคะ
นวลจันทร์
เพคะ
ประชวรอยู่ไม่ใช่หรือ
เพคะ
ออกมาตากลมตากน้ำค้าง เดี๋ยวจะประชวรหนักไปกันใหญ่
ขอบพระคุณครับ
พี่บอกแล้วใช่ไหม เจ้ากำลังไม่สบาย กินยาที่หมอหลวง ปรุงให้ พักในตำหนักก็ดีแล้ว ดวงแก้ว ทำไมไม่พาแม่เจ้า เข้าไปพักในตำหนักเลย
และทราย จำคำแม่ไว้อย่างนะลูก ลูกเป็นคน ไม่ใช่จิ้งหรีด ที่จะให้ใครเขาปั่นหัวเล่นได้ง่ายๆจำคำแม่ไว้นะลูก
ขอบพระคุณครับรางวัลน้ำใจมอบให้น้องเนย